ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเสาร์วันที่ห้าตุลาครับพี่น้องครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮามารายงานโตอีกคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> ครับวันนี้สายเดียวสายสินครับบ่ได้ขึ้นไปหาดินครับพี่น้องมาแต่หกโมงวันนี้ครับเพราะว่าช่วงสายๆบ่าวโตก็สิได้ไปครับไปทำงานน้ำ พวกอ้ายเพิ่นจักมือสองมือครับพี่น้อง หาเงินเติมน้ำมันก่อน <laughs> ครับครับก็เลยมาแต่เช้าครับเลยมาหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไร่ แถวบ้านนี่ครับ ครับ น้ำกำลังโตน ตุ่มตุ่มครับพี่น้องย่องทางนี่ ครับเดี๋ยวตามไปลุ้นน้ำบาวว่าสิยังบ่เลยคนเอาไปจนแปนในเพื่อนแล้วบ่ครับ ตามไปลุ้นน้ำกันครับ ครับ บ่าวโตได้กระตาได้เสียมก็ ปอมมาแต่เช้าเลยครับพี่น้อง หัวลมก็อวยที่สวยสวยเย็นที่ เย็นช่วยๆมากครับพี่น้อง ฝนยานเหมือนเราบ่จักครับเมืองทง ครับอีเมียผู้ใดตื่นไว้ก็มาเด้อมาเด้อ ครับมาเป็นหมู่บ่าวเด้อ ครับมาเดี๋ยวบ่าวที่เขาไปส่องเบิ่ง ว่าเป็นตะคือบ่เป็นตะคือบ่ครับ นอนนั่นครับพี่น้อง แม่นบ่พูดหรอ ครับ หายแม่นครับ ครับนอนงามงาม ครับบนน้ำบ่าวโต้ยครับ ต้มจำแจวแซ่บแซ่บครับพี่น้อง เบิ่งครับไปละพาดครับอวบละ ช่วงนี้เพิ่นอยากเป็นแหนงเนี่ยแหละครับพี่น้อง แหนงก็เอาครับ ไม่ถูกแกงแซ่บๆครับพี่น้อง แหนงนึงครับพี่น้อง หาหมองกินนะครับ โอ้แหนงงามไหมครับดิ ครับ ว่าเป็นแหนงหนึ่งสองแหนงครับพี่น้องนี่ นี่ครับละแหนงหนึ่ง บ่าวโตสับ สับตะลิงมันนะ ก็ได้ปีนขึ้นมาครับพุ่นละงามๆเลย เห็นเธอกระเจ้าตัดหน่อบักใหญ่นะครับพี่น้อง หาครับเดี๋ยวถ้าได้ก็เอาครับพี่น้อง คอยเก็บคอยเล่มไปเลย ครับนอนนี่ สงสัยใหญ่ครับพี่น้อง ครับโอ้ จั่วเลยครับผม คุณละอุ้ยหัวเพียงพี่น้อง ทำเพียงครับ ตรอดตรอดเป็นบ้าไปเลยครับ เพื่อเพิ่นเลี้ยไปให้เพื่อเพิ่นที่โตดครับ อ๋อไอ้เขียนไปบอกครับพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เยอะเอง ครับ เรียบร้อยครับ โหนละ หน่อบ่มีครับมีแต่แหนงครับพี่น้อง แบบแหนงเอานาน เข้าไปปอกทุบ ปอกทุบแกงครับพี่น้องโอ้ยครับ เท่านั้นปอกทุบแกงก็ดี ครับผมครับต่างคนต่างหาอยากหากินครับพี่น้องแล้วแต่ไผที่มันแล้วแต่ไผที่เขาถือสวงถึงจะมา ว่าตัวกับโมโหว่าอยากที่ได้มาได้หลายคนไหนครับวันนี้เฮ้ย เอา คำไหนก็เอาโอ้ยครับพี่น้อง มึงเนี่ยแหนง แหนงงามนะ ไม่แหนงก็เอาแหนง ครับตัว งามแหงแหนงก็ดี นี่ครับนี่แหนงนี่ สวยเลยครับ โอ้แหนงหลายเลยครับพี่น้อง นี่แหละ มาได้แม่ครับ มาหักแหนงน้ำเบาครับ หุ่น ครับแหนงนออะไรครับ ครับข้างในก็มีพี่น้อง อืมครับผม นี่ครับ งามๆเลยครับ ครับเนี่ยหุ่นแหนง งามๆพี่น้อง อ่าความใจก็ได้หลายเองครับ แต่ละนอครับพี่น้องโอ้ยครับเลียหูเลียตามันยังไงครับ ครับนี่ เรียบร้อยครับ แหนงมันก็มีครับ เอาแหนงไว้นำ เดี๋ยวนี้เอามากันละเดี๋ยวแหนง แหนงสวยๆนาน พี่น้อง มาละวันบนเอาเมื่อย เขี่ยกินเพิ่น งามเลย ครับเฮียงกันลองซองครับพี่น้อง โอ้ครับขนมนี่ก็มีครับพี่น้อง แต่ว่าที่นอแยกที่นอยที่ใหญ่ทำได ครับนี่นอหนึ่งครับ ขอหน่อยก่อน โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องล่ะ ครับ งอมาเลยครับพี่น้องโอ้ยครับหักครับนะ หักก็เอาตามนี้ ครับหนึ่ง ครับ งามๆเลยครับโหน ครับเล่มกันเล่มเอาอีดีพี่น้องกว่าที่พอแต่ละหนอ ไหว ครับโอ้ย ครับ หัวงามเลย ครับ ที่ปนโปมกันหมดแล้วครับพี่น้อง ครับ บาตัวเห็นไหลหัวอยู่ครับที่ปมก็ดี ปาดครับนะพี่น้อง ทางเรียกหูเรียกตาคนเนี่ย ออกงาม หุ่น นี่ งามงามครับ ครับแหงหนึ่งครับ ครับพอแล้วครับพี่น้องเบา ปาดครับ นอบางใหญ่เลยครับคุณละ ปาด อู้ใหญ่แห้งครับพี่น้องผมบอกเลยล่ะอุ้ยครับสงสัยที่ประมาณครับน้อยครับพี่น้อง ไปทางนี้ก็จะอีคนครับ ครับบาวตัวมาอีกบอลหนึ่งยังจะอีคนอีกอยู่ <laughs> ครับอ่ะทำได้ก็เอาเราไม่เนาะ ครับเฮ็ดจังไดนะครับ แล้วแต่มือครับมือหมานมือบ่ครับพี่น้อง ครับเอ้ยครับ เล่มไปทำครับ คือออกแล้วครับฝุ่นก็งามนะ ครับก่อนนี้ก็มีอยู่ครับพี่น้องเมา ครับแดงมัน ครับเอาแดงครับ นี่ครับนะ นี่ครับสองหนอทั้งลุมครับ ใครับคนค้าหลายนะครับ แล้วเฮงสีเบิดเฮงแสบแท้น้ำใหม่ก็ดีเนาะ ครับ อ่าครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆก็ได้เห็นสองหน่อยครับพี่น้องนั่น ครับตอนนึงอยู่พูนครับล่ะอยู่ลุ่มๆหมดจนโอบอยู่พี่น้องปาดครับโอ้ยหน่อบักใหญ่เลยครับ มาเด้อคนเอ้ยครับ จนตาจีกอีแม่กว่าสิมาพอแต่ละหน่อครับที่ เรื่องหูเรือตาเพิ่นเอาครับ ครับ กอแถวนี้บ่ผิดหวังครับพี่น้อง ขึ้นพอกับบุ้ยอวบแห้งครับ หมดนำเบามากครับ มาเด้อแม่มาเด้อ บ่ผิดหวังดอกพี่น้องคันเห็นแถวนี้ โอ้ครับ ขาดแล้วพ่อ เบิ่งกันนะขาดยัง ครับนะว้าดพี่น้อง ครับกันไหนคือ สองหนอเนี่ยโอ้ยพี่น้องมีแต่หนองามครับไป อย่างนี้ข้าวครับพี่น้อง ปาดพี่น้องนะหนอเนี่ยก็หนอเป็นไงครับ ว้ายอวบเลยครับพี่น้อง ครับพอช่วงนี้มีแต่หนองามเลยครับ โอ้ยครับเอาเอานี่ออกก่อน ครับที่ใด ความอ่อนมันที่จะเลิกคนใด เรียบร้อยครับพี่น้อง ว้าดครับอ่ะ อุ้ยอวบแห้งครับพี่น้อง ครับตอนนี้ครับเพิ่งครับพี่น้อง อวบปันได้ครับ ครับอยู่มอง ซอกหลีกเนี่ยพี่น้องครับอย่างนะครับ ยามเสียมเบาตัวก็ยาวยาว ครับจะขาดบนขาดครับเอาเบาตัวไป โอ้ขาดครับ ป๊าดนะพี่น้องมีน้องงามครับกลับมาเบิ่งกอใกล้ๆกันที่นี่ครับพี่น้อง มีไหม ว่าได้ไปเติมกันบ่ ว้ายมีอยู่ครับพี่น้องมีอยู่ ครับ นี่สองนอครับพี่น้อง นาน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  ครับ นี่นอหนึ่งหมกใจครับ หมกใจครับพี่น้อง ครับเปล่าตัวจากขึ้นว่าที่บ่ได้ยังจนใจสีออกพี่น้อง ครับเอาไปมาที่พ่อได้แกงอยู่ประจัก ครับเบิ่งนะ นอมันที่ใหญ่บันได นี่ครับ เงามันอยู่พุ่นครับพี่น้องครับเรียบร้อยละ โอ้ครับถือว่าใส่ได้อยู่ ครับ มันแค่เงาบนดินไม่ค่อยผุบันได ครับก็ฝากความเป็นห่วงเลยครับพุทธ ยังติดน้ำท่วมนี่ครับพี่น้อง ว่าตัวก็เห็นข่าว บางเสาร์นี่โอ้ยเนาะ ครับท่วมเที่ยหนึ่งยังบ่แล้วยังมีเที่ยสองอีกครับ แต่คนที่ตกเป็นยังไงกระดอกกระเดียโท ครับตกมากก็นาทีมีประโยชน์พี่น้องโอ้ย ครับท่วมเที่ยหนึ่งยังบ่แล้ว ครับยังมีเที่ยสองมาซ้ำยังไงดอครับมาตัวก็ฝากความเป็นห่วงเลยเด้อครับพี่น้องครับ จังหวัดน่านครับพี่น้อง ครับผมละ ครับ นี่ครับตอนนี้ครับพี่น้อง มันเกี่ยวมาผีบ่ ครับ เรียบร้อยครับ ไปให้ขวบครับพี่น้อง ครับ อะไรไม่หักใหม่ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกัน อะไรเติมกัน เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับจังหน่อยบาโตสิได้อวยเมื่อแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ บาโตกำลังอวยเมื่อครับ นี่ก็สวยเตือนแล้วครับ สองโมงแล้วครับ เมื่อหอดก็สิไปหากินข้าวครับพี่น้องกินข้าวกับเฮ็ดงานน้ำมูคน ครับก็ได้พอได้แกงอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ครับก็พอ ก็บ่ได้หลายทอกูเที่ยวครับปานไหนหาครับ แต่ทำได้ก็เอาครับ เด้ออ้ายขอเป็นแรงใจให้ ส่งความห่วงใย จากใจคนเคยร่วมดัง หูว่าน้องหักเขา สองเฮาจึงแยกกัน อย่าง มนสิ้นได้เดินเคียงข้าง แต่ยังคิดฮอดบ่ เศร้า เพื่อน้องบังเอิญเผชิญความมน มีความวุ่นวน กวนใจจนทำให้เหงา ต่อสายมาเด้อ บ่ต้องอายเว้ากับแฟนเก่า มือถือยังมีชื่อเจ้า แม้เราเลิกกันนานปี เพื่อเขาเป็นต่าง อย่าลืมหาทางส่งข่าว แม้เพียงถูกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคนดี อีหลีอยู่บ่ เขามาว่าถูกแฟนย่ำยี เจ้าเสียน้ำตาไหล ที เพราะเขาเริ่มบ่ซื่อต่อใจ ห่วงเด้ออยากเจอแต่คงไม่มอง คือว่าละเนาะ เรื่องของเขาบ่กล้าก้าวไกล หากเมื่อได้เขา ทิ้งเจ้าไปมี ผู้ใหม่ ให้น้องรับลูกเขาอาย ยังใส่เบอร์เก่าอยู่เด้อ ครับฮอดรถแล้วครับพี่น้อง ครับผลงานประจำวันที่ห้าครับ วันที่ห้าตุลาคมครับพี่น้อง ครับก็พอได้อยากได้กินครับก็บ่ได้หลายทอคู่มือปานใด โอ้ยพี่น้องไปทางไหนกันมีแต่คนหาก่อนครับ มาสองหม่องครับ ไปบ่อนแรกก็บ่ได้ปานใด ในแต่แหนงมันครับเลยมาหาเล่มเมืองงองที่สองครับครับพอได้เติมกันครับพี่น้อง ครับนี่ก็สวยแล้วบ่าวโตก็สิได้กลับนะครับเพราะว่าสิได้ไปทำงานครับพี่น้องครับบ่าวโตสิได้กลับแล้วเด้อครับพี่น้องครับสวยแล้วครับเมื่อก็สิกินข้าวครับกินข้าวกินยาแล้ว <laughs> ก็สิปลอมเพจงานน้ำพวกอ้ายเพิ่นครับพี่น้อง ครับ ก็บ่ได้หลายปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ก็พอได้ยาได้กินครับก็บ่ถือว่าได้หลายครับ ครับข้างในคือ ช่วงในหลังๆครับมีแต่นอบวบโอ้ยพี่น้องครับเป็นตอนซ่อนแห้งครับแต่ว่าก็ได้พอแกงอยู่ครับพี่น้องพอได้แกงกินเที่ยง ครับบ่าวโตก็ขอบบุญขอบคุณเด้อครับไปทั้งใหญ่อายตายยิ่ง พ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับที่เขาไม่แรงเอิกแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับพี่น้อง ครับบ่าวโตขอฝากไว้ในครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ ไอดินครับพ่อดินที่อีสานครับบ่าวบอยเด่นทินอีสานครับสาวเมฆอีสานพาเลาะครับ ฝากให้พ่อแม่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่กันแล้วกันครับบ่าวโตก็สิได้กลับนะครับก็ขอให้พ่อน้องครับอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับผู้ที่ประสบอุทกภัยครับขอให้อยู่รอดปลอดภัยสุขุสุขคนเด้อครับ ครับขอบคุณหลายๆครับผมกลับนะครับ